บ สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับสัปดาห์นี้ฮะเราก็ยังพูดถึงเรื่องที่เราสงสัยต่างๆนานานะครับเคยสงสัยไหมฮะว่าพ่อแม่เราเนี่ยชอบบอกว่าถ้ากินผลไม้ห้ามกินเม็ดถ้าหากว่ากินเม็ดลงไปเมล็ดของผลไม้นั้นก็จะโตในท้องครับ ผมไม่เชื่อครับวันนี้ฮะผมจะมาลองกิน ฝรั่งครับ ลองดูดิถ้าต้นฝรั่งมันโตในท้องลาออกจากงานเปิดสวนขายฝรั่งเลย ไฮไลท์ของมันครับ ไอ้รสชาติไม่เท่าไหร่นะฮะแต่มันติดฟัน การปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะต้อง รดน้ำต้นไม้ด้วยครับ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย ขันด้วย ไม่ไหวแล้วไปแล้วโอ้ย คุณผู้ชมครับผมได้พิสูจน์แล้วฮะว่าการกินเม็ดผลไม้เนี่ยไม่ได้ทำให้ต้นไม้โตในท้องครับและไอ้ที่คันตูดเนี่ยผมรู้แล้วฮะว่าอะไร ขี้ล้วนๆครับ สงสัยเมื่อเช้ากินหวาน